สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับแม่นุชแฟนเพจและพ่อเยี่ยมและมาดาม
สวัสดีครับ วันนี้
และบอกโอโมกำลังสวยหน้าครับโอโมมันกำลังสวยหน้า มันได้ยินเสียงมันได้เสียงยินเสียงโคกกับสากค่ะพี่น้องคะ
อันนี้คือจะนึ่งกบ
นี่ อันนี้คือจะหมกกบนะคะ ทุกคนหมกกบค่ะหมกกบ
อันนี้นึ่งกบ นึ่งกบ
เออ อันนั้นสีหนึ่งกบ มีหอดปลาได้เฮีย
ปลานั่นก็คือปลาแดดเดียว
ปลาเด็ดเดียวใช่ค่ะ
ไว้ทอดกินตอนตอนแรงครับกับข้าวเหนียวร้อน
อันเฮาหมกกบเราใส่กล้วยเป็นหวีนะคะ เป็นเคีย <laughs> เบิดเลยนี่เลี้ยงเลี้ยงเฮาเฮาค่ะใส่น้อยๆนะเนื้อกบแต่กบ
ๆอาปีกำลังตื่นครับ
หึ
โอ้บุญ
อ้าวบอก
นับปี
เจ้าได้กินนี่ยังเงียดๆบ่
ก็อยากกินกาแฟป่ะ
โอ้ยอยากกินกาแฟอีกแล้ว
ไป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 
นี่พี่น้องขามาเลยมามามาปลาแดกบ้านต้มเองเขาใส่หลายๆแซ่บหลายพี่น้องเออใส่ซีซับซี่โรดเข้มกับสร้างมันเข้าไปเฮาเฮ็ดหน่อยๆเฮ็ดเข้มๆมันนะพี่น้องกับข้าวเหนียวเนาะบัดนี้อื้อ
ก็มากินกับเกลือเนี่ยแต่หน่อยเข้มๆมาจำเกลือกินยังโลด
ของแท้เนาะเออถ้าปรุงเรียบร้อยเขาก็เอากบใส่เลยพี่น้องค่ะนี่
เรื่องกินเลยปะ
อื้อ
ผมโมกูคิดเห็นมึงแล้ว
ตำตำตำพี่น้องตำตำให้มันเข้ากันค่ะพี่น้อง
นั่น กบอยู่นั่นเฮ็ดหน่อยๆเข้มๆมึงเอาเกลือใส่เครื่องหมอมึงก็ต้มพอเท่ากบสองตอนเด้อ
อืมเฮ็ดหน่อยๆเข้มๆเอาเจาะ อืม เขาได้ไอเดียอีกแล้ว เขาได้คอนเทนต์อีกแล้วพี่น้อง
มึงเฮ็ดเด้อ กูบอกมึงมึงเฮ็ดจังเทื่อนะ
ไอคิวเขาไปอยู่เออ
เออกูบอกมึงมึงบ่เฮ็ดจังเทื่อดอก
อืม เออ สอนสอนสอน
กบหน่อยๆเข้มๆกินแน่ลูกเคย
เออเออ เออ ลูกเคยเนาะเออจัดไปตัวนี้หน่อยหน่อยๆอุ้ยอุ้ยอหยังใส่ซ้ำนี่ทำเป็นเอา
บ่บ่เกลือ
หน่อยหน่อยเข้มเข้มๆมักแล้วก็ไว้หันละบันนี้ก็มักปลาต่อเลยลูกพี่
เอา อันนี้มาใส่
แม่นุชใส่ชูรสไปกุฮะ
ใส่แล้วใส่แล้ว
เออ
ใส่เขาพี่บอกไงบ้างฮะ
เนาะมันติด
เขาจุนทุน
แมนเขาก็ตำให้มันเข้ากันพี่น้องค่ะ เจ้าว่าพ่อเฒ่าคอยแอนพ่อเฒ่าเยี่ยมแม่ใส่แอนมือเดียวโคกคอยทะลุ
หมกกล้วยใส่กบ
แตก
หมกกล้วยใส่กบอันนี้
ตำสามเที่ยแตกโปะลูก
เออ
อันนี้ปลาแดดเดียว
แมนอยู่ ใส่ผักอีตูลงไปค่ะ ผักอีตูน้อยๆ
กับข้าวเหนียวมันฮ้อน
อืม อันผักซี่ลาวค่ะ
ยำแรง
ใส่ไปจักมกผักมกกล้วยด้วยค่ะว่าแม่นมกกบ
ไปในเฮ็ดไปบักนาไงกองเพียงสิแตก
เออก็ธรรมดาล่ะ
กินแล้วแล่นหนี
อันนี้เบา
เวลาเฮ็ดเวียกอะแล่นหนีเวลากินน่ะแล่นใส่
เอ็ดหน่อยๆเข้มๆโมเมนสิเข้มมีลิตีนี่เฮีย
บอกว่า
บ้านบูครับบ้านบูเจอบ้านส้มไป
อืม โอ้เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วแซวกันอีกแล้ววันนี้ เขาเขามักซ่องเซ้งบอกเฮียงเกาะ
บ้าน บ้านบู บ้านบูอกหัก
ป๊าดพี่น้อง
บ้านส้ม ได้แคมป์ไป
เอออ่ะอ่ะอ่ะแพ้เขาแต่ทางเขาบ้านเราโอมโอเอ้ยเฮาพี่น้องนี่อื ข่อยละสุ่มแขวเลยได้พี่น้องจะเบิ่งโคกข่อยเด้อกับตากกินนี่ เอาวันพริกโดดมาใส่ให้แน่หนูลูกโดด
เอาตาก
คือบ่บอกพี่เขียด
เข้ามาให้มันเข้าก็เนาะ
บอกพี่เกียบว่าได้ไปเก็บแล้วไปพี่เก็บ
มันมีบ่หลาย
บอกเอามาพี่
ก็
เดี๋ยวก็
น้องคะ
ก็จังน้อยจังตากเด้อ
ฮะ
ใส่อัน
มาให้มันเข้ากันก่อน
เออมัก เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาเฮาตำเท่าโรยให้แน่เด้อเดี๋ยวฉันมาฮอฉันไปเบิ่งกัน บักลาบักลาลาใหญ่ปิ้งปลาเข็งตีเฮ้ยยายปิ้ง
ปิ้งหนูกับปลาเข็ง
โอ้ยพี่น้องไม่หอดปิ้งหนูค่ะเอ้ยแต่แสบคัก
เปิดพี่เป็นอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใดเฮ็ดนี่คนออกบ่เบิดนี่
หมูหมูจ้ะ
หมูหมูเอาโกโก้บ่ได้เอาออกอีกติลูกเหลียล่ะ
เดี๋ยวค่อยลงออก
เอ้ยยายเพิ่นก็ว่าเดี๋ยวค่อยลบออกค่อยว่าบ่ลบดอกเด้ออมโอก็สิกินเลยล่ะนี่
ว่าบาปโลกโคโลโล
แม่นบ่ ปิ้งปลาเข็งเป็นตะมันแถวอมโอ
เฮ้ยบ่ว่าแล้ว
ปีนี้ว่าได้เป็นแอนกินปลาเข็งแม่ใหญ่อยู่พี่น้องนี่เด้ใหญ่สุดก็สิประมาณนี้แหละเดี๋ยวมึงลองบีออกมึงเอาอมโอถือไว้อุ้ยหอมพี่น้องกินก็
มันบ่ค่อยมีปลาปีนี้
อุ้ยหอนหอน
มันแล้ง
มึงเนี่ยพี่น้องมันเหนียบเหนียบอุ้ยจะแสบบ่ค่ะมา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 จวดเด้อมื้อนี้
จะตำบักหุ่ง
ว่ามากระซิมก่อนอืมอะไปอืมแสบมันมันมันกินกับตำบักหุ่งเผ็ดๆพี่น้องไอ้หมกต่อมาอืมอืมเอาไปซื้อกาแฟละนี่พี่น้องครับปิดแน่ให้ปลาแดกข่อย
ปลาที่ใส่
เข้ากันแล้วเข้ากับหมกเลยเอามา เอานั้นมาของกะสิกระจัดกระจายในเด้อค่ะแม่นุชเขาคั่วกับแบบนี้แหละพี่น้องค่ะเราก็เก็บเจียเดียว ตองค่ะตอง เราจะทำแบบอันนี้เอาเลยนะทำแบบง่ายๆนี่คือมาดามเช็ดให้แล้วเขาต้องเอาตองร่นไฟก่อนพี่น้องค่ะเฮ็ดบกใหญ่พอพอ
มกน้อยๆพอดีนั่นละ
นี่พี่น้อง
มกละสองคน
อันนี้มกอีหยังนี่พี่นาง
ฮะก็ยังว่าหมกกบเอาฉันทายเมื่อกี้เธอบ่ได้หูดิว่าฉันหมกกบหาหญิง
สามคน
หมอก็เห็นเพิ่นมักกบเนาะ
มากบหนึ่ง
เอา อัน
หนึ่งกับหมก
เออหนึ่ง
หมกใส่กล้วยแซ่บดีแซ่บแซ่บ
ไปได้กบมันจะใส่ครับ
มึงมาส่องมึงกูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาก็ให้ตากล่องซองแน่พี่น้องแม่นุ่นเฮ็ดแบบนี้เลยเด้อค่ะบ่ได้เฮ็ดแบบนั้นยายพาเฮ็ดแบบนี้ แม่นุชก็เลยเฮ็ดแบบนี้ มันบ่มีน้ำออกดอกค่ะ
ข้าวต้ม
ใช่ทำเหมือนข้าวต้มเลยนี่ พี่น้องค่ะเฮ็ดจังไหนเป็นตะกินบ่หมกละเศร้าบาทกับบ่พ่อกันเด้อนี่ เอา
พี่น้องได้กินนี่ยังกันทะลุจอปะ
เอา โอ้ยพอ
กินที่คุ้นเคย
ปลาร้าบ้านแม่นุชมันแบบนี้เลย เออ ต้องเข้าใจอันนี้เอาบอกพริกออกอีกมันหลายเกิน
ใส่หลายโพดบุกพริกหน่วยบุกลูกโดดเนาะครับเขาเอิ้นบุกลูกโดดนี่
ใช่
บุกโดดพูดไหมโดดย่ายไหม
มาดามเธอ เธอลองเอาไม้จิ้มฟันให้ฉันที่ฉันจะห่อแบบสวยๆหน่อย
มันมันอันนี้ดิ บุกโดดย่ายมันอันไอเป็นหน่วยหลายเลยมันดกขึ้นอย่างนี้
แม่นปะ
อืม
ก็ยามแบบว่าบ่มีบ่ไหล ไปเก็บมานี่แล้วมัน
โอ้เขาเจ็บมาเหรอ
เออ
เก็บมาตำหมอหุงหรอค่ะ นี่ค่ะ ถ้าจะเราจะห่อแบบนี้แม่นุกก็ห่อเป็นนี่ เราเราใช้ไม้สีไม้จิ้มฟันใหม่
มันเปลืองแม่ห่อแบบนี้แหละ แปรๆแบบนี้แหละดีแล้ว
ใช่ไหม
มันบ่อยู่
มันอยู่อยู่มาดามมันทำไมจะไม่อยู่เหมือนเราทำข้าวต้มมัดไหม นี่เหมือนเราทำกันต้มผัก
บ่อันนี้แม่มันเบิ่ง
มันอาจจะไม่สวยหน่อยนะคะ พี่น้องค่ะ คือทำกินเด้อบ่ได้ทำขายค่ะ พี่น้อง รับชมอยู่จังหวัดใดคอมเมนต์มาบอกเมนูเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ อ่ะมื้อนี้กับป้าดามกับสิขอโตห่ออัน
มก
มกกบไปอีกก่อนค่ะพี่น้องก็สิไปธุระน้ำนางงามกับพันในตื่นกำลังอาบน้ำ
แต่งตัวแล้วแต่งตัวแล้ว
นั่งจะไปใส่อีก
อันสิไปซื้อของของเบิดสิมาขายของเข้าใจบ่เออเออ
เนี่ย
เข้าใจบ่ธุรกิจ
ธุรกิจธุรกิจ
เอออ่ะผู้ใดอย่าลืมเด้อผู้ใดสิสั่งปลาร้าสับแจวบอง เอียงก่อนน้ำพริกเผาแมงดา แล้วก็เสื้อแล้วก็ผลิตภัณฑ์บ้านบูสั่งมาได้เลยนะคะ มีของแถมให้ด้วยนะคะ
แม่น
เออ
พร้อมส่ง
ใช่ มาดามก็จะก๊อปปี้ไปด้วยนะคะ พี่น้องคะอ่ะ
นี่
ขออนุญาตหอกมกกบตอกันพี่น้องคะผู้ใดมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แมนูแฟนเพจและทีมงานบ้านบูของเราเด้อจ้า สวัสดีค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย